สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องลีโอพากินครับ วันนี้มางานแห่งปีครับ เป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหารชื่อดัง sx Festival สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเขาจัดที่ฮ ห้า ถึงฮ หก ชั้น แอล จี ครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คือเขาจะมีโซนไทย ญี่ปุ่น เกาหลี จีน อินเดียแล้วก็อิตาลีนะครับทุกคน อย่างเชฟที่มาจาก MasterChef Iron Chef Top Chef Hell's Kitchen นะครับ มารวมที่นี่กันเต็มเลยครับ มีแต่คนดังๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเจอเชฟคนไหนบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนเรามาเปิดร้านแรกที่เชฟพฤกษ์กันเลยครับ ข้าวแกงกะหรี่เสือพ่นไฟหนึ่ง
ได้ครับ
ครับ โอเคครับทุกคนข้าวแกงกะหรี่เนื้อจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับอ๋อเขาจะมีชีส โอ้ยมีชีสเยอะๆแบบนี้เลยอ่า นี่คำนี้ทุกคน อืม อืมเนื้ออร่อยมากเดี๋ยวนะ คือมันนุ่มมากอะแบบนึง อืม กินคู่กับชีสอะดูดิ ชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยอะ โห แป๊บนึงนะอันนี้อร่อยจริงวันนี้ไม่ได้กินข้าวด้วย ทุกคนคือแกงกะหรี่เขาอะหวานหวานเค็มๆกินคู่กับเนื้อแบบนุ่มๆแล้วก็ชีสอะ อันนี้อร่อยจริงอ่ะทุกคน อืมทุกคนคือ เนื้อแบบนุ่มจนแบบแทบจะไม่ต้องเคี้ยวอะไรในปากเลยอะดูดิ อืมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกับเชฟกันหน่อยดีกว่า
ก็สำหรับงาน sxfood Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเอ่อร้านเชฟพฤกษ์นะครับ ข้าวแกงกะหรี่เนื้อเสือพ่นไฟครับผม
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับ เดี๋ยวต่อไปเรามาที่ร้านเชฟออฟกันดีกว่านี่ทุกคน มาแล้วครับทุกคน Iron Chef ชื่อดังร้านเชฟออฟนั่นเองจานนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ เรามาชิมกันก่อนเลยดีกว่า นี่ครับทุกคนลิ้นวัวของเขา อืม อืมนุ่มกำลังดี อืม ทุกคนดูความจุยซี่ของเขาดิ อุ้ยน่ากินมาก อืม คู่กันแบบนี้ อืม จะเป็นซอสมัสตาร์ดที่ ออกติดขมๆนิดนึงอ่า อืม กำลังดีอ่ะ แล้วก่อน เราจะเลือกร้านที่มีเชฟดีกว่าครับทุกคน มาครับทุกคนเมนูที่เราสั่งคือลาวิโอลี่ของเชฟเควสนั่นเองนี่ จานนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่า มาครับทุกคนเมนูเชฟเควสมาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างว่าแอบเล็กนิดนึงจานเล็กนิดนึงนี่ อร่อยนะ อืมแป้งนุ่มๆแล้วซอสมะเขือเทศแบบตัวซอสเขาไม่ได้เปรี้ยวนำนะทุกคนเป็นซอสที่กำลังแบบกลมกล่อมอย่างดีเลย เชฟเควสแล้วเรามาที่เชฟมารวยกันต่อครับ อยู่ร้านติดๆกันเลย เดี๋ยวเราจะซื้อตัวพาสต้าที่เอาไปคลุกกับชีสแบบนี้เลยครับทุกคน ขอบคุณครับ มาครับทุกคนสปาเกตตี้คลุกชีสของเชฟมารวย Hell's Kitchen นั่นเองครับ จานนี้ สองร้อย บาทครับ น่ากินมาก เดี๋ยวผมไปหาที่นั่งกินก่อนโอ้วันนี้จะถึง สิบ ล้านไหมเนี่ย คือแบบอร่อยทุกอันแล้วแบบกินแทบจะหมดทุกจานเลยทุกคน เพราะมันอร่อยจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวพยายามกินให้แบบได้เยอะที่สุดจะได้
คนคือคนเยอะมากเราคงต้องยืนกินนี่ทุกคนพาสต้าน่ากินมากของเชฟมารวยนะครับเขามีเส้นให้เลือกด้วย แล้วก็ส่วนที่ลีโอสั่งเนี่ยจะเป็นตัวเส้นพาสต้าครับ แล้วก็จะมีใส่เห็ดมีใส่เบคอน แล้วก็เขาเอาตัวทรัฟเฟิลเนี่ยช้อนหนึ่งเต็มๆครับทุกคนไปผัด
Oh my
อืม
god.
กลิ่นทรัฟเฟิลก็ตีขึ้นมาเลยอ่ะ อืม โคตรนัวเลยนะ อืม อืม อร่อย เส้นผัดกำลังดี มาครับทุกคนร้านต่อมาที่เราจะมาลองนะครับ คือเชฟไก่จาก Iron Chef นั่นเองครับ ร้านนี้ครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเชฟไก่ IRON Chef นี่เราเจอเจ้าของด้วย ขอบคุณครับ มาแล้วครับทุกคนเชฟเปิดพายจากเชฟไก่ดูดิเพิ่งออกจากเตาสดๆร้อนๆเลย อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนี่ให้ดูใกล้ๆก่อน อ่า อืม อร่อยนะทุกคนคือหมูเน้นๆเลยอ่ะดูดิแบบตรงกลางอ่ะจะเป็นหมูแล้วก็ข้างบนอ่ะ จะเป็นพวกแบบ ครีมซอสอะไรของเขาแล้วก็มันบดอ่ะ อืม อืม ร้านของเชฟไก่เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นเมนู signature เมนูแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวพายตัวนี้ครับแล้วก็ตัว fish and chips ก็มี แล้วก็จะมีพวกขนมทานเล่นก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับ อืม คนเยอะจริงครับทุกคนเมื่อกี้ทำการจองโต๊ะไว้ที่เรียบร้อยไม่งั้นนะแบบโอ้โหวนหาตาเรือกว่าจะได้แต่ละที่ ต่อมาร้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เชฟเอียนแล้วก็เชฟตุ๊กตาครับเดี๋ยวเรามาลองเชฟเอียนกันก่อนเลยว่าเป็นยังไง ต่อมาครับทุกคนข้าวซอยไก่ของเชฟเอียน Iron Chef ครับ นี่ อ่าขอชิมมาเลย อืม อร่อยนะอร่อยอ่ะ อืมไก่นุ่มมาก ขอชิมน้ำอีกรอบ น้ำซุปแบบหวานๆข้นๆกะทิกะทิเลยอ่ะทุกคน อืม นุ่มอร่อย อร่อยอร่อยเลยเนี่ย อืม ที่เด็ดอันนี้ที่เด็ด ต่อมาครับทุกคนร้านนี้ไม่กินไม่ได้มาที่ร้านของเชฟป้อมกันดีกว่าครับนี่ครับทุกคน ต่อมาครับทุกคนกระเพาะปลาเชฟป้อมจานนี้สามร้อยยี่สิบบาท โอ้ อืม โคตรโล่งคอ แบบน้ำซุปแบบ เวลาโล่งคอชื่นใจมากทุกคนนี่ทุกคน มีเนื้อปูด้วย อย่างที่เนี้ยจะมีขนมเบื้องซิลินทิพย์ด้วยนะครับทุกคนโซนอาหารไทยแล้วก็มีร้านหอยทอดชาวเลที่เราไปกินมาที่ตลาดธนบุรีนั่นเอง ทุกคนครับตอนนี้เดียวกำลังหาเชฟพลอยคือตอนแรกเห็นแล้วแต่ว่า พอจะมากินอ่ะหาไม่เจอนี่นะครับคนหาเชฟพลอยเจอแล้วบะหมี่เนื้อร้อยสิบเก้าบาทขอบคุณครับ นี่ครับทุกคนบะหมี่เนื้อเชฟพลอยเราจะราดน้ำราดของเขาลงไปนะครับ น่ากินมากทุกคนทุกคนคลุกก่อนให้เข้ากัน โอ้ ดูเส้นดิ อ่า อร่อย อร่อยอ่ะ เส้นลวกกำลังดีแล้วก็หอมเนื้อ หอมตัวผงที่เขาให้มาด้วยทุกคนแล้วก็ตัวน้ำซอสของเขาอะกลมกล่อมกำลังดีเลยอ่ะ อันนี้นะ เป็นหนึ่งร้านที่ต้องลองคือแบบแปลกใหม่มาก
คลิปนี้ก็กินไปเยอะมาก กินไปหลายร้านมากๆครับทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบหรือใครเป็นแฟนคลับเชฟคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลีโอพากินด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยจะพาไปกินที่ไหนต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ